เดี๋ยวเรามาไล่รุ่นกันสักนิดนึงครับ รองเท้าวิ่งจาก Decathlon มันมีรุ่นไหนบ้างนะครับ ตอนนี้มันก็อยู่ในมือผมเนี่ย4คู่นะครับ คู่แรกครับเป็นรองเท้าตัวเริ่มต้นนะ นั่นก็คือนี่ครับ KD 900 ครับเพื่อนๆครับ นี่เป็นรุ่นแรกนะ แล้วรุ่นที่ 2 มันจะออกมาอีกในไม่ช้านี่แหละเพื่อนๆครับ อีกไม่นานถ้าเพื่อนๆเคยเห็นภาพหลุดดีไซน์สวยๆนะ นั่นคือรุ่นที่ 2 ของเจ้าคู่นี้ครับ KD 900 หาภาพมาให้ดีกว่า อยู่ตรงนี้ นี่คือ KD 900 รุ่นที่ 2 นะครับ น่าจะวางจำหน่ายเร็วๆนี้แหละ อันนี้คือรุ่นแรกนะครับ รุ่นแรกเนี่ยใช้โฟมเป็น Pebax นะครับ แล้วก็ที่เป็นไฮไลท์เลยนะก็คือตรงนี้เขาเจาะโฟมตรงกลางแบบนี้ บริเวณส้นเท้าให้เหมือนเป็นลักษณะเหมือนโดนัทรองรับแรงกระแทกนะครับ หน้าผ้าก็เป็น Engineer Mesh ธรรมดานะครับ น้ำหนักคู่นี้เนี่ยจะอยู่ที่ 235 กรัมในขนาด 10 US นะครับ นี่หน้าตาแบบนี้เลย นี่คือตัวเริ่มต้น 2,800 บาทนะครับ เพื่อนๆสามารถหาไปซื้อกันได้ ยังพอมีขายอยู่นะ ที่ Decathlon ยังพอมีขายอยู่นะครับ ต่อมาเป็นรุ่นที่ใส่คาร์บอนเข้าไปด้วย นั่นก็คือคู่นี้ครับ KD 900X นะครับ นี่คู่นี้ โฟมก็ใช้ Pebax เหมือนเดิมนะครับ เป็น V foam แล้วก็เป็น Pebax นะครับ แล้วก็มีแผ่นคาร์บอนตรงนี้นี่นะครับ หน้าผ้าก็เป็น Engineer Mesh นะครับ น้ำหนักคู่นี้จะอยู่ที่ 248 กรัมในขนาด 10.5 US นะครับส้นเท้าสูง 37 หน้าเท้าสูง 29 drop อยู่ที่ 8 นะครับ ราคา 4,500 บาท ไอ้ทรงของรองเท้าคู่นี้มันยาวนะเพื่อนๆ ผมเลยต้องเผื่อมาเป็น 10.5 ไม่งั้นใส่ไม่ได้ ใส่ไม่ได้ที่นี่คือด้านข้างอะตรงเนี้ยด้านข้างมันจะใส่ไม่ได้ครับ แต่พอใส่ 10.5 แล้วเป็นไงครับ ยาวเป็นเรือเลย ยาวมากสำหรับคู่นี้นะครับ 900S ก็ใช้ซ้อมทำความเร็วก็ได้ ใช้แข่งก็ได้ แต่ที่ผมเคยรีวิวไปนะครับ ก็คือพื้นโฟมมันจะแน่นมาก แน่นจนสะท้านเลยอ่ะผมก็แอบสงสัยเหมือนกันตอนที่ลองนะ เฮ้ยโฟม Pebax มันต้องเด้งๆเลยดิ มันก็เด้งนะ แต่มัน firm แน่นมากเลยฮะ จนสะท้านตัวเองเลยนะครับ แล้วก็คู่นี้ก็คือ KD 900 เนี่ยก็เป็นคู่ซ้อม แล้วก็ใส่คู่นี้แข่งนะครับ ประมาณนี้ ต่อมามันก็เลยเกิดไอ้เจ้าคู่นี้ขึ้นมาครับ นี่ KD 900 XLD ครับเพื่อนๆครับ มีการปรับจูนวิธีการขึ้นรูปโฟมใหม่นะครับ ใช้โฟมที่มีชื่อว่า V-Foam Plus นะครับก็คู่นี้เนี่ย feeling ก็ดีขึ้น ดีขึ้นในที่นี้คือมันนุ่มขึ้น เมื่อเทียบกับรุ่นนี้ คู่นี้มันนุ่มขึ้นนะครับ มีแผ่นคาร์บอนนี่อยู่ตรงนี้นะครับ XLD นะครับเพื่อนๆครับ ส้นเท้าสูง 36 หน้าเท้าสูง 32 นะครับ drop อยู่ที่ 4 ราคา 4,500 บาทนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 222 กรัม ทำน้ำหนักให้ดีขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็ราคาก็ยังคง maintain เท่าเดิมอยู่ แต่โฟมมีการปรับจูนใหม่ให้มันดูนุ่มขึ้น อย่างสัมผัสได้ ผมรีวิวไปคู่นี้ก็โอเค ดีขึ้นกว่าเดิมนะ ใส่แล้วรู้สึกว่า มันนุ่มขึ้นละ ใส่สบายขึ้นนะครับ คือไอ้รุ่น 900X เนี่ย พี่ก็สะท้านเหลือเกินนะครับ ส่วนคู่นี้นะครับ XLD เนี่ยก็เหมาะกับการใส่ Racing นะครับ แล้วก็ใส่ในการซ้อมทำความเร็ว ซ้อม Tempo ก็ได้ หรือจะใส่ในวันที่คุณต้องซ้อมยาวก็ได้ เพราะไอ้เจ้าชื่อ LD เนี่ยมันย่อมาจาก Long Distance ครับเพื่อนๆ โอเค แล้วก็สุดท้ายครับ คู่นี้ครับที่ เป็นน้องใหม่ล่าสุดเลยนะ ก็คือ KD 900X.2 ครับ น้ำหนักคู่นี้เบาที่สุดนะ 208 กรัมนะครับ ส้นเท้าสูง 34 หน้าเท้าสูง 28 drop 6 ราคา 3,800 บาทนะครับ คู่นี้ผมคิดว่าเหมาะกับการซ้อมทำความเร็วได้ Racing ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนหน้าผ้านะครับก็จะเป็นหน้าผ้าก็จะเป็นแจ็คกาดที่มีความโปร่งโล่งกว่าไอ้2รุ่น 3 รุ่นที่ผ่านมา เพื่อนๆผมยกขึ้นมาให้ดูเลย จะสังเกตไหมครับว่าหน้าผ้าของเจ้า 900X.2 เนี่ยจะโปร่งกว่า 3 รุ่นที่เหลือนะครับ แล้วก็ drop เนี่ยอยู่ที่ 6 นะครับ ซึ่งจะต่างจากในรุ่นแรก รุ่นแรกเนี่ย drop อยู่ที่ 8 รุ่นถัดมา XLD เนี่ยครับอยู่ที่ drop 4 นะครับ แล้วก็รุ่นนี้อยู่ที่จุด2รุ่นนี้นะครับ 900X.2 เนี่ยจะ drop อยู่ที่ 6 ครับเพื่อนครับ ทั้งหมดก็คือรองเท้าวิ่งของ Decathlon ที่ตอนนี้ผมมีอยู่ในมือ 4 คู่นะครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆนะครับสามารถค้นหารองเท้าทั้ง 4 คู่นี้ได้เนี่ยที่ Decathlon นะครับ แนะนำว่าให้เข้าไปที่เว็บไซต์ก่อน เว็บไซต์ decathlon.co.th นะครับ แล้วเข้าไปหารองเท้าพวกนี้ พิมพ์ search คำว่า Kiprun ก็ได้ แล้วมันก็จะโชว์ขึ้นมาแหละ มีหลายรุ่นนอกจาก 4 รุ่นนี้ยังมีรุ่นอื่นๆนะครับ และผมคิดว่า รุ่นอื่นๆก็น่าสนใจเหมือนกันนะ เสียดายไม่ได้มีโอกาสลองนะครับ บอก Decathlon ไปเลยนะ เสียดายไม่ได้มีโอกาสลองนะครับ <laughs> แล้วก็ search เจอแล้วเนี่ย ข้อดีของเว็บไซต์ของเขาอย่างหนึ่งก็คือว่า ข้อมูลสต็อกของแต่ละสาขาเนี่ยมัน sync กันหมด เวลาที่เราเข้าไปดูในเว็บไซต์ Decathlon นะครับ แล้วสนใจว่าอยากจะซื้อรองเท้ารุ่นนี้เนี่ยอยากรู้ว่ามีสต็อกที่ไหนบ้าง มันก็โชว์แสดงให้เห็นเลยนะ ว่าสาขาบางนามีไหมสาขาบางใหญ่มีไหมนะครับ หรือสาขาที่ใกล้บ้านคุณมีไหม หรือสาขาออนไลน์สต็อกของออนไลน์มีหรือเปล่า เพราะนั้นผมคิดว่าในเว็บไซต์เขาเนี่ยสะดวกมากในการที่เราจะค้นหานะครับ และพอเรารู้ว่ามันมีอยู่ที่ไหน เราก็ค่อยไปที่นั่น หรือจะสั่งผ่านออนไลน์เลยก็ได้ แล้วก็ให้มาส่งที่บ้านก็ได้เช่นเดียวกัน หรือใครอยากจะสะดวกว่าสั่งออนไลน์ไปลองที่ร้านก่อนก็ได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่ดีในการเลือกซื้อรองเท้าบนเว็บไซต์ของ Decathlon ด้วยนะครับ อันนี้ต้องขอชมเชยเลยนะว่าเขาทำเว็บไซต์ได้ดีมากๆ เป็น Omni-channel มากๆนะครับ ดูออนไลน์ สามารถเห็นสต็อกของออฟไลน์หน้า store ได้ด้วยนะครับผม ก็ฝากเพื่อนๆไว้ก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ที่มาแนะนำรองเท้าจาก Decathlon ที่มีอยู่นะครับในเวลาที่ของผม 4 คู่นี้นะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ถ้ามีรองเท้ารุ่นใหม่ของ Decathlon ออกมา bye bye ไปละ